ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาแนะนำการใช้งานแอปพลิเคชัน uniqlo นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เข้ามาแล้วก็เลือกเข้าสู่ระบบนะคะ เพราะว่าเรามีบัญชีอยู่แล้วนะคะ ถ้าใครยังไม่มีก็กดสร้างบัญชีใหม่นะคะเข้ามาแล้วก็จะเจอหน้านี้นะคะ นี่คือหน้าแรกนะคะ หน้าแรกนี้ก็คือจะเป็นพวกโปรโมชั่นหรือว่าสินค้าใหม่นะคะอ่านี่นะคะ และโปรโมชั่นต่างๆนะคะหรือว่าสินค้าลดราคานะคะ อันนี้จะเป็นเสื้อผ้าผู้หญิงนะคะ Women นะคะ อันนี้ก็จะเป็นประเภทเสื้อผ้านะคะ เข้าไปเลือกดูได้เลยนะคะ ในนี้มีเยอะมากมายให้เลือกค่ะอ่าอันนี้ก็จะเป็นพวกโปรโมชั่นหรือว่าสินค้ายอดนิยมนะคะ ของผู้หญิงค่ะต่อไปนะคะอันนี้จะเป็นเสื้อผ้าของผู้ชายนะคะ อันนี้ก็จะมีเลือกชมเหมือนผู้หญิงเลยค่ะ มีมากมายค่ะ เข้าไปเลือกชมได้ค่ะ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นพวกโปรโมชั่นหรือว่าคอลเลคชันณปัจจุบันนะคะของผู้ชายค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นคอลเลคชันใหม่ของผู้ชายนะคะ ก็จะมีให้เลือกมากมายเลยค่ะ ค่ะต่อมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นของเด็กหรือว่าของ kids ค่ะ นี่นะคะ ก็มีให้เลือกเหมือนกันค่ะ มีหลายประเภทค่ะ จะเป็นโปรโมชั่นต่างๆนะคะ แล้วก็สินค้าที่ยอดนิยมค่ะสำหรับเด็กค่ะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นของ baby เจ้าตัวน้อยนะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นหรือว่าเอ่อคอลเลคชันใหม่สินค้าให้เลือกเหมือนของผู้ใหญ่เลยค่ะ มีให้เลือกมากมายค่ะ แล้วก็มีทุกช่วงอายุเลยนะคะค่ะต่อไปนี้นะคะก็จะเป็นขั้นตอนการเลือกซื้อนะคะ อันนี้แล้วก็คลิกสินค้าที่เราอยากได้แล้วก็เลือกสีเลือกไซส์แล้วก็เลือกจำนวนนะคะ แล้วก็เพิ่มลงตะกร้าได้เลยค่ะ ค่ะและสินค้าเรานะคะก็จะอยู่ที่รถเข็นด้านมุมบนขวานะคะ แล้วก็คลิกได้เลยค่ะ นี่นะคะก็อยู่ในตะกร้ากดชำระเงินค่ะค่ะต่อไปนะคะจะเป็นเลือกส่งแบบส่งมาตรฐานนะคะ ค่าส่งหนึ่งร้อยในกรณีที่สินค้าไม่ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ ค่ากดเข้ามาก็กรอกที่อยู่ให้เรียบร้อยค่ะ สามารถแก้ไขได้นะคะ แล้วก็อันนี้จะสามารถเก็บเลือกเก็บปลายทางหรือว่าตัดบัตรเครดิตบัตรเดบิตได้เลยค่ะ ค่ะ อันนี้ยกตัวอย่างเป็นตัดบัตรเดบิตนะคะ แล้วก็กดเลือกค่ะ แล้วก็เลือกใช้บัตรเครดิตค่ะ แล้วก็กรอกอะไรให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็กดยืนยันคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ และ uniqlo ก็จะส่งเมลใบเสร็จคำสั่งซื้อมาให้ทุกท่านค่ะ ในเมลที่ผูกไว้กับ uniqlo ค่ะ แล้วก็จบการนำเสนอแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ